ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเลย
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีสองตัวนี้มาให้ดูเนาะเป็นตัว ZK TB สองหนึ่ง แล้วก็ ZK HT สองหนึ่ง ก็วันนี้เป็นการ modify นะครับ แบบบ้านๆ <laughs> ก็ อย่างตัวนี้นะครับ ZK TB สองหนึ่ง อันนี้เป็น บลูทูธเอิมนี่เราเราออกเนาะนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ บลูทูธ Qualcomm เข้าไปนะครับเซตตัวนี้เป็น คิว ซี ซี สามศูนย์สามหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน L Low Pass Filter นะครับ ก็คือถ้าบลูทูธ Qualcomm เนี่ย เราก็จะได้ความละเอียดของเสียงนะครับของเสียงแบบว่าแบบ แบบ เอ ที พี เอ็กซ์ เอส ดี นะครับ ก็คือเหมือนแบบให้ความ ความละเอียดความเขาเรียกอะไรนะ ความคมชัดของเสียงความละเอียดคือแบบรายละเอียดของเสียงครับ ครบเนาะนะครับ แล้วเราก็มาใส่ L นะครับ เพื่อเพื่อเพิ่ม แรงอัดเบสนิดนึงนะครับ ให้เบสมันกระชับแล้วก็มันหนักแน่นขึ้นนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้เป็น ZK HT สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ modify แบบบ้านๆตามสไตล์ช่างโต้งนะครับนะครับ แบบบ้านๆเลย แล้วก็ตัวนี้ที่เราทำไปมันก็จะมีเนาะหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ capacitor นะครับที่เห็นตัวใหญ่ๆนี่ แล้วก็ตัวนี้น้อยสองตัวนะครับ นะครับเนาะ ในส่วนของ capacitor นี่คือก็หน้าที่ของเขาก็คือเป็น พลังงานสำรองนะครับ เอาไว้ช่วยจังหวะ เบส peak นะครับนะครับ เอาไว้กรณีที่แบบแรงอัดเบสสูงๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วกำลังไฟไม่พอตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดัน ดันกราฟนะครับนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็น L low pass filter นะครับนะครับ เพิ่มความกระชับของเบสนะครับ ให้เบสมันแบบ หนักแน่นขึ้นนะครับ มีแรงอัดมากขึ้น มีแรงกระแทกมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็เป็นในส่วนของ ตัวนี้เป็นส่วนของในส่วนของเสียงกลางนะครับ เราเปลี่ยน C filter ทั้งหมดเลยนะครับนะครับ เพื่อให้ได้ความละเอียดของเสียงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ได้มีรายละเอียดมาให้เราฟังมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็จะเป็น L นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับเป็น L ด้านในเป็นสีขาวๆด้านในเลยนะครับ เป็น L นะครับ L เพิ่มกระแสนะครับนะครับ เพิ่มกระแส ทนกระแสได้มากขึ้นนะครับ สามารถให้กระแสไหลผ่านได้ดีขึ้นนะครับนะครับ ตัวนี้ L นะทีนะ ด้านในก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น C เล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้ลดแรงกระชากของ ตัว กระแสนะครับ เพราะว่า capacitor มันตัวใหญ่เนาะนะครับ เราจำเป็นต้องมี C ตัวเล็กๆนะครับ เพื่อช่วยลด จังหวะที่เขาชาร์จนะครับ ที่เขาประจุไฟแล้วก็ discharge นะครับ ชาร์จกับ discharge นะครับ นะครับ เรียบร้อยทั้งคู่ ก็เอางี้ถ้าเพื่อนท่านใด สนใจนะครับ ทักมานะครับ ทั้งสองตัว หรือจะอยากได้แบบไหนก็บอกกัน เดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็ตามเบอร์โทรช่างโต้งครับ add ไลน์มาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอคลิปของ YouTube เนี่ยนะครับ แปะลิงก์ไว้เพื่อนกดเพิ่มเติมแล้วก็กดลิงก์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ทักมาที่ เฟสบุ๊ค ก็ได้ เฟสบุ๊ค ส่วนตัวหรือจะ add ไลน์มาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ คุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชม สวัสดีครับ